อันนี้เป็นหัวเชื้อ อี เอ็ม นะคะ เข้มข้นเลย ว้าว สวยมากเลยนะคะ ขึ้นเคิร์ดขาวแล้วก็สวยมาก ตัวนี้เป็นหัวเชื้อ B สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แนนมาบอกเคล็ดลับนะคะ ว่าทำไมแนนถึงปลูกผักได้สวยแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นผักที่แนนปลูกโดยการปรุงดินก่อนที่จะทำการปลูกผักนะคะ ซึ่งสวยงามเลย แล้วก็ปลูกยังไงผักของเราถึงได้เขียวสวย แล้วก็ไม่ไม่ต้นไม่ซีดนะคะ หลายคนที่บอกว่าปลูกแล้วทำไมผักต้นยืดยาวนะคะ ไม่แข็งแรงนะคะ แนนก็จะมาบอกเคล็ดลับว่าในสวนของแนนใช้ตัวไหนบ้างนะคะ ในการบำรุงพืชแล้วก็ใช้กำจัดแมลงนะคะ ตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ แนนทำการหมักไว้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นหัวเชื้อ บิวเวอเรียเมทาไลเซียมแบบสดนะคะ แนนทำการขยายโดยใช้น้ำแป้งข้าวโพดนะคะ เหนียวข้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปิดด้วยฝาแบบนี้ค่ะเวลาที่ตักมาใช้อย่าเอาตัวอื่นมา ตักนะคะ ตักแล้วก็ให้ล้างนะคะ จะได้ไม่ปนเปื้อนค่ะ ถ้าเขายังขาวสวยนะคะ แสดงว่า เชื้อของเรายังไม่ปนเปื้อนนะคะ แต่ถ้ามีรอยจุดดำแสดงว่ามีเชื้อรานะคะ เป็นราเขม่าค่ะ รากลุ่มนี้เป็นราที่ก่อโรคนะคะ สามารถตักออกได้นะคะ ถ้าใครที่ทำแล้วเป็นเชื้อรานะคะ เอาไปฉีดพ่นเพลี้ยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ ตัวที่สองนะคะที่แนนใช้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ว้าว สวยมากเลย ตัวนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวแนนจะกรอกใส่ขวดนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนสั่งไว้แล้วแนนก็ขยายเป็นหัวเชื้อสดนะคะ สีสวยมาก แล้วก็เนี่ยค่ะ ทำแค่อ่าหนึ่งสัปดาห์ก็เป็นแล้วนะคะ ความจริงแล้วไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ด้วยซ้ำนะคะ อันนี้เป็นหัวเชื้อ อี เอ็ม นะคะ เข้มข้นเลย เดี๋ยวแนนจะตักใส่ขวดนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนที่สั่งหัวเชื้อแบบสดแนนนะคะ นี่อันนี้ อี เอ็ม สำหรับใครที่จะใช้ อี เอ็ม นะคะ แนนแนะนำเลยว่า ตัวนี้เอาไว้หมักดินนะคะ แล้วก็หมักปุ๋ยคอกค่ะ เวลาปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่นะคะ ปุ๋ย ที่เรานำมาปลูกผักในกระถาง อยากให้ผักสวย สงสัยไหมคะว่าทำไมผักที่แนนปลูกถึงได้เขียวสวยงามนะคะ เพราะว่า แนนหมักดินก่อนปลูกทุกครั้งนะคะ มีปุ๋ยคอกนะคะ หนึ่งส่วนดินแกลบดำขุยมะพร้าว แล้วก็ดินก้ามปูนะคะ หมักผสมกันก่อนที่แนนจะปลูกผักทุกรอบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย เราเอาตัวนี้นะคะไปหมักกับปุ๋ยขี้วัวนะคะ แล้วก็ตักตรงนั้นมาใช้นะคะ เราก็จะได้ปุ๋ย มาละลายน้ำแล้วก็ลดน้ำลดผักกระถางได้ทุกวันเลยค่ะ เห็นไหมสวยงามมากเลยนะคะ สีสวยมาก อันนี้เข้มข้นมากเลยนะคะ อ่าเวลาที่เราตักแล้วนะคะแนนจะไม่เอาอันนี้มาตักผสมกันนะคะเดี๋ยวเกิดการปนเปื้อนต้องล้างหรือว่าต้องใช้คนละตัวนะคะตัวนี้ค่ะ อันนี้แนนมาเปิดให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ อันนี้เป็นอีกตัวนะคะที่แนนทำนะคะ ว้าวสวยมากเลยนะคะขึ้นเคิร์ดขาวแล้วก็สวยมากตัวนี้เป็นหัวเชื้อ บี ที นะคะ บี ที หมักด้วยน้ำนมถั่วเหลืองค่ะสวยงามมากเลยนะคะอันนี้ก็ต้องใช้ตัวอื่นตักนะคะผสมในน้ำหนึ่งลิตรนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะในน้ำหนึ่งลิตรค่ะผสมเพื่อป้องกันเชื้อ บี ที นะคะ ในเชื้อ บี ที ตัวนี้เราจะเอาไว้ฉีดป้องกันหนอนนะคะโดยเฉพาะพวกหนอนกระทู้นะคะหนอนผีเสื้อกลางคืนช่วงนี้จะระบาดเกี่ยวกับ ผักเคลนะคะเยอะมากเลยบางคนเจอนี่แบบว่ากินคืนเดียวไปทั้งต้นเลยต้องฉีดด้วยตัวนี้นะคะติดต่อกันค่ะแล้วก็ฉีดควบคุมสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะตัวนี้เป็นสารชีวพันธุ์นะคะบำรุงไปด้วยในตัวนะคะเพราะว่าเขาเลี้ยงด้วยน้ำนมนะคะเนี่ยค่ะผักเราก็จะสวยนะคะ อาจจะมีรอยบ้างนะคะแต่แป๊บเดียวค่ะหนึ่งสัปดาห์ที่เราใช้เขาจะค่อยๆจางหายไปนะคะแล้วก็ควบคุมทุกสัปดาห์เขาก็จะไม่มีนะคะผักเราก็เลยสวยนะคะนี่ผักเคล็ดลับในสวนของแนนนะคะแนนใช้กลุ่มนี้นะคะไม่ได้ใช้สารเคมี ฉีดฆ่าแมลงนะคะก็จะใช้อยู่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่แนนยังไม่ได้ทำการขยายนะคะก็คือเชื้อไตโคเดอร์มานะคะซึ่งไตโคเดอร์มาจะควบคุมเชื้อราในสวนนะคะเวลาที่เราทำการใช้นะคะเราสามารถฉีด บี ที แล้วก็บิวเวอเรียร่วมกันได้นะคะสองตัวนี้ร่วมกันได้ค่ะเพราะว่าเขาไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะคะแต่เพื่อนๆห้ามใช้ไตโคเดอร์มาผสมกันกับบิวเวอเรียนะคะเพราะว่าเขาเป็นราที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะคะเดี๋ยวจะทำให้ หักล้างกันนะคะเวลาที่เราใช้ค่ะใช้บิวเวอเรียกับ บี ที ได้นะคะแล้วก็ตัว อี เอ็ม นะคะหลายคนเข้าใจนะคะว่า อี เอ็ม เอาไว้บำรุงผักพืชนะคะ อี เอ็ม เดี๋ยวเราตัวนี้ ความจริงแล้ว อี เอ็ม เป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่มีประสิทธิภาพในการย่อยสลายสารอินทรีย์ในดินนะคะดังนั้นเราเอาตัวนี้มาหมักดินจะช่วยให้ดินเกิดการย่อยสลายพวกสารอินทรีย์ที่อยู่ในดินทำให้ผักเราสวยงามแล้วก็ ปุ๋ยคอกที่เราเติมลงไปก็ยุ่ยง่ายทำให้ผักของเราได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็งามไวดินดีร่วนซุยนะคะสำหรับ อี เอ็ม ค่ะ อีกตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะสำหรับเคล็ดลับในสวนของแนนเห็นไหมคะสีม่วงเข้มเลยนะคะอันนี้เป็น หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะสายพันธุ์ของแนนตัวนี้เป็นสายพันธุ์สีม่วงแดงเข้มนะคะ ก็ตัวนี้ยิ่งเก็บไว้แก่จัดสารอาหารเขาก็จะสูงนะคะแต่ถ้าเราใช้ในการขยายใช้อายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนจะดีมากเลยค่ะตัวนี้แนนผสมในน้ำแล้วก็หมักดินนะคะข้ามคืนก่อนที่จะทำการเพาะต้นกล้าแล้วก็ปลูกต้นกล้าค่ะ ในส่วนของดินที่แนนใช้อยู่นะคะแนนจะหากระมังขนาดใหญ่แบบนี้นะคะเป็นกระมังขนาดใหญ่แล้วก็ผสมดินลงไปสามส่วนนะคะส่วนแรกจะเป็นดินหมักใบก้ามปูนะคะแล้วก็ดินแกลบดำหรือขุยมะพร้าวนะคะเพราะว่าในดินส่วนนี้แนนใช้เพื่อทำการให้ดินของเราเกิดการร่วนซุยค่ะแล้วก็เทหมักใส่กระมังแบบนี้แล้วก็ผสมน้ำนะคะผสมน้ำเวลาที่ทำการเพาะต้นกล้าแนนก็จะใช้ ตัวนี้นะคะตักลดไปด้วยนะคะลดลงดินนะคะไม่ได้ลดลาดนะคะลดลงดินตัวนี้แนนจะผสมทั้ง อี เอ็ม แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสำหรับเวลาปลูกผักแล้วก็ลด ตอนที่เราอนุบาลเขาใน กระถางขนาดเล็กนะคะแต่เวลาที่ทำการหมักดินข้ามคืนแนนจะใช้ อี เอ็ม แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมลงในบัวลดน้ำเข้มข้นแล้วก็ลดจนให้เขาชุ่มเลยค่ะแล้วก็หาอะไรมาคลุมไว้นะคะวันหลังนะคะวันถึงสองวันนะคะที่แนนจะทำการปลูกผักแนนก็มาเปิดออกนะคะให้เขาระบายความร้อนแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะผักของแนนก็เลยสวยนะคะนี่คือการปรุงดินของแนนนะคะแนนจะหมักด้วยตัวนี้ก่อนค่ะสำหรับใครที่สั่งซื้อหัวเชื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่า อี เอ็ม นะคะแนนบอกเลยว่าแนนต้องใช้เวลาในการกระตุ้นเชื้อนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะต้องทำแบบนี้นะคะเพราะว่าจุลินทรีย์กลุ่มนี้นะคะเขาจะมีแก๊สนะคะแนนไม่สามารถที่จะ บรรจุขวดนะคะไว้ได้นานนะคะต้องทำสดๆเลยแล้วก็ส่งให้ให้กับเพื่อนๆเลยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวแก๊สเขาเกิดการหมักหมมจะทำให้ขวดของเราผิดรูปแล้วก็ระเบิดเวลาแนนส่งไปจะมีปัญหานะคะก็เลยต้องกระตุ้นเชื้อทุกรอบนะคะสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมแนนถึงไม่ส่ง อี เอ็ม หรือ พี เอช บี ร่วมกับสินค้าตัวอื่นนะคะตัวนี้เขาจะมีแก๊สของเขาค่ะ ทำให้เกิดความเสียหายกับ พัสดุตัวอื่นด้วยนะคะแนนต้อง ขออภัยนะคะสำหรับใครที่สั่งแล้วแนนส่งรวมกับสินค้าตัวอื่นไม่ได้นะคะอันนี้แนนทำให้ดูนะคะเมื่อเราทำการปิดขวดแล้วนะคะเวลาที่เพื่อนเปิดค่อยๆเปิดนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะปะทุขึ้นมานะคะเขามีแก๊สค่ะโดยเฉพาะกลุ่มของ จุลินทรีย์ที่สร้างแก๊สได้ไม่ว่าจะเป็น บี ที ก็เช่นเดียวกันนะคะหลายคนถามแนนว่าทำไม บี ที แล้วก็ บิวเลียแนนถึงไม่ทำเชื้อสดส่งขายนะคะ บอกว่าไม่อยากได้สปอร์แห้งขี้เกียจไปทำนะคะ แนนบอกเลยว่ามีปัญหาในเรื่องของแก๊สนะคะ แนนกลัวเกิดเสียหายกับพัสดุตัวอื่นนะคะ ก็เลยต้องส่งเป็นสปอร์แห้งสำหรับให้เพื่อนๆเอาไปขยายใช้นะคะ ไม่ได้ยากเลย แนนมีวิธีใช้แล้วก็วิธีการขยายให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ทำความเข้าใจเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจในเรื่องอการปลูกผักต่างๆ ก็เข้ามาสอบถามแนนได้ค่ะไงกันบ้างคะสำหรับ เคล็ดลับในการดูแลผักของแนนนะคะ ผักของแนนก็จะเขียวสวยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เราชอบปลูกผักแบบไหนก็ เลือกเอานะคะว่าจะปลูกแบบไหนนะคะ ผักของแนนเห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มของเคลนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วช่วงนี้เคลจะสวยหยิกสวยนะคะ แต่ปัญหาของช่วงนี้ก็จะมีเกี่ยวกับพวกแมลงศัตรูพืชนะคะ ใครที่ชอบวิธีของแนนนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ แนนมีวิธีใช้และก็วิธีขยายเชื้อไว้ให้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็มาทำให้เพื่อนๆดูนะคะว่าในสวนของแนนใช้อะไรบ้างนะคะ นี่สวยงามมากเลย ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ